โย่ฮัลโหล สวัสดีครับผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Blox Fruits กันนะครับผม ซึ่ง Blox Fruits นี้เขาเพิ่งอัปเดตไปไม่นานนี้เองนะครับผม ซึ่งที่อัปเดตมาก็จะมีพวกดาบใหม่นะครับ กับพวกอุปกรณ์เสริมใหม่ เช่นหมวก เช่นหมวกอันนี้นะฮะ นี่หมวกอันนี้ แล้วก็ยังจะมีอีกนะครับผม แล้วก็จะมารีวิวที่หลังนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาบอกวิธีการได้เคียวกันก่อนนะครับ ซึ่งผมตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะบอกจุดเกาะใหม่ด้วยนะครับ เกาะใหม่นี่เป็นตัวสำคัญเลยนะที่จะทำเคียวนะครับ เพราะว่ามอนทุกตัวนั้น drop แค่ตรงเกาะใหม่เท่านั้นนะครับ ก็คือให้เราอยู่จุดสมมติเราอยู่เกาะเริ่มต้นใช่ไหมครับ ให้เราหันยืนอยู่ตรงนี้นะครับผม ถ้าเหลือแล้วหันซ้ายไปครับ ทุกคนจะเห็นเกาะ นี่ครับ เกาะมันจะใหญ่มาก เห็นไหม นี่ครับ เกาะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้เราซื้อเรือแล้วพุ่งไปเลยนะครับผมโอเค ให้เราซื้อเรือนะครับผม แล้วก็ขับไปที่เกาะนั่นเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ตรงนั้นเกาะของตัวเกาะใหม่แล้วนะครับผม ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็เหมือนเกาะของทางนั้นเกาะโลกแรกครับ ที่มันชื่อว่า เอ่อ อันนั้นอะคุกอิมเพลดาวครับผม ที่มีโดฟลามิงโกเกิดคล้ายๆกันเลย แต่แค่นี้มันใหญ่กว่า ซึ่งเคียวนี้มันจะมี เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะต้องเก็บ item item หนึ่ง ไม่ใช่ item เดี๋ยวเขาเรียกเป็น เอ่อ จะพูดกี่ดี เป็นเงินแล้วกัน ผมเรียกเป็นเงิน เป็นเงินแล้วกัน มันจะเป็น bone มันก็คือกระดูก เก็บกระดูกนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรา save มันก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะบอกกันนะครับผม ซึ่งมอนทุกตัวในเกาะนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกซอมบี้ฝั่งนู้นกับ skeleton ฝั่งนี้ แล้วก็ตัวในปราสาทนี้ทุกตัวนั้น drop หมดเลยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าตีตัวข้างล่างปราสาทดีกว่านะครับ ล่างปราสาทนี้จะ drop ได้เยอะมาก ซึ่งผมจะมาลองตีให้ดูนะครับทุกตัวเลย เดี๋ยวจะบอกนะครับว่ามัน drop อะไรบ้าง มันจะ drop เป็น bone นั่นก็คือกระดูกนะครับผม เหมือนเราเก็บไอตัวของด้านทางเรือครับ ที่ใช้ดาบ แล้วก็ดูผมลองตีสักสองตัวเผื่อมัน drop เออมอนอยู่ไหน <laughs> โอเค ทุกคนเห็นไหมครับ นี่ครับ มันจะบอกว่าคุณได้ bone มาสองชิ้นนะครับผม ซึ่งก็คือการสุ่มของมันนั่นก็คือต้องมีห้าสิบนะครับ สุ่มหนึ่งครั้งคือห้าสิบชิ้น จำไว้นะ สุ่มหนึ่งครั้งคือห้าสิบชิ้น เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวมอนตัวนี้ก็ drop นะครับ drop ทุกตัวนะครับ มอนในเกาะนี้ drop ทุกตัวจำไว้ จำไว้สำคัญมอนระดับนี้ drop ทุกตัวนะครับผม โดยทางด้านของตัวสุ่ม เอ่อ ตัวด้านของตัวสุ่มไฟเนี่ย มันจะมีตัว เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งนะครับผมที่เอาไปสุ่มไฟเดี๋ยวผมจะพาไปดู ให้เราเดินมาทางซ้ายนะครับผม แล้วก็พุ่งตามทางมาเลยนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้มอนตัวนี้ก็ drop นะครับ จะให้เราพุ่งไปในปราสาทนี้นะครับผม เห็นไหม อาจจะไม่เห็นเมื่อกี้ผมปัญหาคีนะครับ ให้เราพุ่งไปจากทางนู้นนะครับ โอเค มาตามทางมาปุ๊บ เสร็จปุ๊บเรามาอยู่ปราสาทนี้นะครับ ให้เราเข้าไป เนี่ย มันจะ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผม ซึ่งเวลาจะสุ่มนี่เราต้องกด ไปอันแรกเลยนะครับ เอ็น พี ซี ที่ก็จะมี รี status นะครับ แล้วก็มีรีเผาด้วยนะ อันนี้คือ random นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ซื้อเนี่ยไหม มันจะเสียทุก ห้าสิบ โบสนะครับผมในการสุ่มครั้งหนึ่ง ซึ่งไอเทมสุ่มนี้ก็มีโอกาส drop หลายอย่างนะครับ เช่นหมวกที่ผมใส่อยู่ในตอนนี้กับ มีเงินมีคูณสองสิบนาที แล้วก็จะมีจำพวกผลไม้ปีศาจด้วยนะครับผม ซึ่งไอ้พวกนั้นไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ สำคัญที่ว่าเราจะเอาเคียว เคียวนี่มันจะมีไฟนะครับ เราต้องใช้ไฟในการเสกบอสนะครับผม ซึ่งไฟนี้จะมีอยู่สองรูปแบบก็คือไฟปกติที่ทำหมัดมังกร กับไฟที่มันเป็นฮอลโลวีนไฟนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ โอเค ระหว่างสองไฟนี้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ โอเค ซึ่งบอสนี้เวลาเราสมมติเราได้ไฟมานะครับ ได้ไฟมาจากตัวนี้ปุ๊บ เราก็มาทำการ อยู่ที่แท่นอัญเชิญทางด้านนี้เลยครับผม นี่ เห็นไหม อยู่ที่แท่นอัญเชิญด้านนี้ครับ ให้เราสมมติเรามีไฟปุ๊บให้เราเสกนะครับผม เดินไปชนเลย เดินไปชนปุ๊บบอสก็จะเกิดนะครับ จุดเกิดบอสจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไป เดินตามซอกนี้ไปก็ได้ครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็ได้นะครับผม ตรงนี้ทางหนึ่ง ตรงนี้ใกล้สุดนะครับ อีกทางหนึ่งถ้าเป็นทางปกติเลยก็ คือมาจากตรงนี้ใช่ไหมครับ เสกบอสปุ๊บให้เราพุ่งมาทางนี้ครับ ตามทางไปนะครับผม แล้วก็เข้าไปในปราสาทนะครับ แล้วก็ให้เราขึ้นตามทางเดินนี้ไปครับ นี่ออกก่อน โอเค ให้เราขึ้นตามทางเดินนี้ไปนะครับผม โอเค นี่นะครับผม เนี่ย แล้วก็จะมีห้องบอสอยู่ข้างในนี้ครับ เมื่อเราเสกบอสเสร็จปุ๊บ บอสจะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับผม บอสจะเกิดตรงนี้ ซึ่งโอกาส drop นี้มันก็จะค่อนข้างสูงนิดนึง ไม่สิ โอกาส drop มันจะค่อนข้างต่ำนิดนึงทางด้านของเคียวนะครับผม โอเค แล้วผมแนะนำว่าถ้าจะตีนี้ต้องมาตีกันเยอะนะครับ เพราะบอสมัน skill แรงมาก ขนาดผมเป็นผมพาที่ผมยังเกือบตายเลยนะครับ โอเค ซึ่ง ส่วนมากก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ มันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับผม เดี๋ยวผมจะ ไปตีให้ทุกคนดูนะครับว่าทุกตัวมัน drop จริงๆนะ คือมันมัน drop bone ทุก มัน drop bone ทุกตัวอย่างเช่นตัวพวกนี้เดี๋ยวผมตีดู อย่างเช่นตัวพวกนี้เห็นไหมมันก็จะ drop คอยดูนะ มันโอกาส drop มันอาจจะกลางๆนะครับ ตีมอนมันก็บางตัวก็ไม่ drop บางตัวก็ drop คอยดู เห็นไหมตัวนี้ก็ drop ทางด้านล่างของตัวอุโมงค์ก็ drop ห้องชั้นใต้ดินก็ drop นะครับ มอนทุกตัว drop หมดนะครับ เพียงในเกาะนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะผมได้ยินมาว่าเพียงในเกาะนี้เท่านั้น เห็นไหมข้างล่างนี้ก็ drop นะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบข้างล่างมากกว่า เพราะว่าด้านล่างนี่มัน เยอะมาก แล้วก็มีคนบอกใน stream ด้วยว่าด้านล่างนี้มันได้เยอะนะครับผม แล้วก็ฟาร์มง่ายด้วย โอเค ทางทาง Living Skeleton เดี๋ยวผมไปดูให้ดู ผมจะตีให้ดูนะครับผม ไอ้พวกนี้ก็ drop ซอมบี้ก็ drop นะครับ เดี๋ยว Skeleton ผมจะตีให้ดูนะครับว่ามัน drop มัน drop ทุกตัวจริงๆนะครับ โอเค นี่กับ ทางด้านของตัว Skeleton นะ โอเค ตัวนี้ไม่ drop นะครับ โอเค นี่เห็นไหมครับผม มันจะ drop ตัวทุกตัวนะครับ มัน drop ทุกตัวเลยนะครับ ทางด้านของโบสนะฮะ โอเค การได้เคียวก็มีประมาณนี้แหละครับผม แค่เราตีบอสให้ได้แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรยากเลยครับผม แค่เราขยันฟาร์มในทางทางด้านของไอเทมที่มีชื่อว่าโบสนะครับ แค่นี้คุณก็สามารถมีเคียวได้แล้วครับผม แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ